มวลเถาวัลย์ป่าใบเขียว คดลดเลี้ยวพันเกี่ยวคบไม้ใหญ่ ฝูงมัชชาว่ายแหวกน้ำใส เวียนวนไปภายในสายวารี มวลบุพชาติดาดเนินเขางาม และสะพรั่งแสตามหินทุกก้อนมี สาวแม่แฉลมแก้มสดสี กายใจพลีให้ชายเชื้อชาติไทย ดวงหน้าขาวผ่องนวลใยไรไฟฟ้า เรือนร่างโสภาสวมเสื้อเขียวปราดเปรียวว่องไว อ่อนหวานยามเยือกเย็นเช่นจันทร์สาดแสงส่องฟ้าอำไพ ดุจไฟ ร้อนแรงแห่งแสงอาทิตย์ยามรักเขาครอบครอง
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วค่ะโรงเรียนแม่จันวิทยาคมนะคะตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์ธนดานะคะ ซึ่งให้เกียรติ พวกเรานะคะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะถามอาจารย์ว่าโรงเรียนแม่จันวิทยาคมเนี่ยได้เข้าร่วมสวนพฤกษศาสตร์เมื่อไหร่คะ
อ๋อทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็คือได้เข้าร่วมโครงการสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยก็คือหลายครั้งละ แต่ว่า ยังไม่มีการขึ้นป้ายนะคะ ก็คือเรากำลังทำผลงานรอประเมินขึ้นป้ายสวนพฤกษศาสตร์อยู่
แล้ววิธีดำเนินการของพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
วิธีดำเนินการสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนนะคะ เราจะใช้นักเรียนทั้งโรงเรียนนะคะ ในการดำเนินการก็คือแต่เราจะมุ่งไปที่นักเรียนห้องเรียนพิเศษ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ1ห้อง ของม.ปลายแล้วก็ม.ต้นเนี่ยจะมีอยู่2ห้องนะคะ ใช้นักเรียนพวกนี้เป็นแกนนำในการดำเนินโครงการสวนพฤกษศาสตร์และนอกเหนือจากนั้นเราจะมีชุมนุมสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะคะ ซึ่งนักเรียนพวกนี้จะได้รับการอบรมเราเรียกว่าเป็นนักเรียนแกนนำนะคะ ในการดำเนินสวนพฤกษศาสตร์ก็คือเราจะอบรมเด็กพวกนี้ก่อน คือให้สำรวจทั้งในโรงเรียนเลย โดยมีคุณครูผู้ควบคุมนะคะ เสร็จแล้วก็คือสำรวจทั้งโรงเรียนแล้วก็เอามาทำแผนที่ ต้นไม้ในโรงเรียนแล้วก็พร้อมแบ่งโซน โดยที่คุณครูก็จะบอกแบ่งโซนเสร็จแล้วให้นักเรียนสำรวจว่าพันไม้ในแต่ละโซนเนี่ยมีอะไรบ้าง จากนั้นนักเรียนก็จะดำเนินการ เข้าสู่ขั้นกระบวนการดำเนินการเรียนรู้สวนพฤกษศาสตร์ทั้งหมด ค่ะแล้วก็ในบาง รายวิชาก็คือวิชาของโรงเรียนจะมีวิชาบูรณาการนะคะสำหรับนักเรียนชั้นม.1 นักเรียนชั้นม.1 เนี่ยจะนำสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยไปเรียนในบูรณาการเลย ก็คือว่านักเรียนทุกคนจะได้รับผิดชอบต้นไม้หนึ่งชนิดนะคะ แล้วก็ทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มต้นมาดูชื่อวิทยาศาสตร์ ชื่อวงชื่ออะไรบ้างพร้อมกับการดูแลไปในตัว ก็คือหนึ่งคนก็จะได้หนึ่งต้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะนักเรียนก็จะได้เรียนรู้ตั้งแต่
ค่ะแล้วโรงเรียนแบ่งโซนสวนพฤกษศาสตร์ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้โรงเรียนแบ่งโซนสวนพฤกษศาสตร์ก็คือแบ่งทั้งหมดเป็น 6 โซนใหญ่ แล้วก็ 13 โซนย่อยนะคะ ซึ่งนักเรียนแต่ละห้องอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือจะได้ดูแล รับผิดชอบแต่ละโซนของนักเรียนไปค่ะ
แล้วส่วนมาก พืชที่นำมาปลูกในโรงเรียนนะคะเป็นพืชที่ของพื้นที่ของแม่จันหรือว่าที่
พืชส่วนใหญ่ที่นำมาปลูกนะคะ ก็มีของแม่จันบ้างนะคะ แล้วก็เป็นข้างนอกบ้าง ซึ่งเราจะจัด สวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนเนี่ยออกเป็นโซนๆก็อย่างเช่นยกตัวอย่างโซนที่เด่นๆก็คือโซนไม้ดอกหอม นะคะ โซนไม้ดอกหอม โซนดอกไม้ในวรรณคดีนะคะ เกี่ยวกับ พุทธประวัตินะคะ ก็อย่างเช่นต้นโพต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นักเรียนก็จะนำตรงเนี้ยไปใช้ประโยชน์ต่อในการเรียนวิชาบูรณาการค่ะ
ก็คำถามสุดท้ายแล้วนะคะการบูรณาการสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนกับวิชาอื่นยังไงคะ
อย่างที่กล่าวไปเกริ่นไปเมื่อกี้นิดนึงนะคะ ก็บอกว่าเด็กม.1 เนี่ยนักเรียนชั้นม.1 เนี่ยจะได้เรียนวิชาบูรณาการเขาเรียกว่าสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน ก็คือนักเรียนทุกคนจะได้รับผิดชอบ ต้นไม้หนึ่งชนิด แล้วก็ดูแลไปเลยนะคะ จะเริ่มตั้งแต่เด็กม.1 เนี่ยเขาจะต้องเรียนตามเขาเรียกว่าตัวชี้วัดใช่ไหมคะม.1 เนี่ยจะต้องรู้ว่าดอกชนิดนี้มีการสืบพันธุ์แบบไหนอาศัยเพศได้ไหมไม่อาศัยเพศแบบไหนว่ายังไงนะคะ แล้วก็ดูส่วนประกอบของดอกไม้ว่าเป็นอะไรบ้าง อันนี้ก็คือบูรณาการเข้าไป ส่วนวิชาภาษาอังกฤษ อ่ะคิดส่วนประกอบละ ชื่อภาษาอังกฤษว่ายังไงล่ะ ชื่อ ส่วนประกอบของแต่ละส่วนคืออะไรบ้างนะคะ แล้วก็ทำเป็นสมุดเขาเรียกว่าสมุดบันทึกหรือคล้ายๆกับหนังสือบันทึกประวัติดอกไม้ของตัวเองในสุขศึกษาถ้าอย่างวิชาภาษาไทยก็คือดอกไม้ที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยเอามาแต่งเป็นกลอนนะคะ อะไรนะบทอะไรคาวหวานนั่นแหละค่ะแห่กาบเรือคาวหวานนะคะก็คือเอามาแต่งเป็นกลอนนะคะ แล้วก็เขียนความเรียง อย่างวิชายกตัวอย่างอันนึงก็คือวิชาสังคมนะคะ ก็ต้นไม้ในพุทธประวัติค่ะ ก็เอามาบูรณาการในแต่ละ วิชาได้ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่แล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็ ขอขอบคุณอาจารย์วรดามากนะคะที่ให้เกียรติมาตอบคำถามกับพวกเรานะคะ
บ๊ายบาย
จบ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์การเรียนรู้บูรณาการและสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนนะคะ เราไปดูกันข้างในดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
กายใจพลีให้ชายเชื้อชาติไทย ดวงหน้าขาวผ่องนวลใยไรไฟฟ้า เรือนร่างโสภาสวมเสื้อเขียวปราดเปรียวว่องไว อ่อนหวานยามเยือกเย็นเช่นจันทร์สาดแสงส่องฟ้าอำไพ ดุจไฟ ร้อนแรงแห่งแสงอาทิตย์ยามรักเขาครอบครอง สาวเจ้าไม่คิดที่จะรักชายบ้านเดียวกัน ทุกลมหายใจยึดมั่นแต่ชายหนุ่มไทยที่เจ้าไม้ปองรักเขาล้นใจ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แผนที่แสดงสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนแม่จันวิทยาคมนะคะ ป้ายนี้ตั้งอยู่ที่ระหว่างโซนที่ 3 กับโซนที่ 5 ค่ะ สวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 โซน
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่โซนที่ 3 ของสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนแม่จันวิทยาคมนะคะ ซึ่งแต่ละโซนจะมีป้ายบอกพันไม้บอกข้อมูลของพันไม้แต่ละชนิดค่ะ ก็อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ก็คือต้นหน้าชมพูค่ะ มีลักษณะเป็น ไม้พุ่มขนาดกลางนะคะ สูงประมาณ 1.5 เมตร ลำต้นกลมเล็กสีขาวปนเทา ปลายใบแหลมเป็นคลื่น พื้นใบมีสีเขียวอมม่วง สีขาว ม่วงปะคะกันนะคะ ขนาดใบกว้างประมาณ 3-6 เซนติเมตร ยาวประมาณ 7-10 เซนติเมตร มี ดอกเป็นช่อสั้นออกตามส่วนยอด มีกลีบดอก 3 กลีบ ปลายดอกมีสีม่วงแดงนะคะ ประโยชน์มันก็คือเป็นไม้พันไม้ประดับค่ะ ค่ะ ต้นนี้นะคะก็เป็นต้นหมากผู้หมากเมียนะคะ ลักษณะเป็นลักษณะไม้พุ่มขนาดเล็กค่ะ ใบออกเป็นวงสลับกัน รูปยาวรี ปลายใบแหลม มีขนาดยาว 12-20 เซนติเมตร กว้างประมาณ 2-4 นิ้ว ใบมีสีแดงเขียว หรือสีแดงม่วงออก เป็นช่อยาวประมาณ 12 นิ้ว ออกตามบริเวณยอดลำดับ ผลเป็นทรง มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 5 เซนติเมตร มีลักษณะ ฉ่ำ น้ำภายในมีเมล็ดอยู่ 1-3 เมล็ดนะคะ ประโยชน์ของมันก็คือเป็นไม้ประดับหรือเป็นพืชสมุนไพรค่ะ
ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นพันไม้หอมนะ คะมีดอกที่ทรงกลีบดอกนะคะก็อย่างเช่น ดอกแก้วดอกมะลิเป็นต้น
ตามจิ้มจิ้ม อืม ไม่อยู่
รักชายบ้านเดียวกัน ทุกลมหายใจยึดมั่นแต่ชายหนุ่มไทยที่เจ้าไม้ปองรักเขาล้นใจ อันอนุภาพความรัก แท้นักประจักษ์รักยิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือทุกสิ่งไป มนต์ดลใจพลันผูกสองชีวัน แมวกับหนุ่มไทยชอบชื่นหัวใจ ดวงฤทัยมีแต่รักที่คงมั่น ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวันลืมเวลา ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวัน ลืมเวลา มวลเถาวัลย์ป่าใบเขียว คดลดเลี้ยวพันเกี่ยวคบไม้ใหญ่ ฝูงมัชชาว่ายแหวกน้ำใส เวียนวนไปภายในสายวารี มวลบุพชาติดาดเนินเขางามและสะพรั่งแสกตามหินทุกก้อนมี สาวแมวแฉลมแก้มสดสี กายใจพลีให้ชายเชื้อชาติไทย ดวงหน้าขาวผ่องนวลใยไรไฟฟ้า เรือนร่างโสภาสวมเสื้อเขียวปราดเปรียวว่องไว อ่อนหวานยามเยือกเย็นเช่นจันทร์สาดแสงส่องฟ้าอำไพ ดุจไฟ ร้อนแรงแห่งแสงอาทิตย์ยามรักเขาครอบครอ ง สาวเจ้าไม่คิดที่จะรักชายบ้านเดียวกัน ทุกลมหายใจยึดมั่นแต่ชายหนุ่มไทยที่เจ้าไม้ปอง รักเขาล้นใจ